ที่นี่ มหาสารคาม เมืองแห่งสมุนไพร ที่ขับเคลื่อนพลังของคนท้องถิ่น ให้กลายเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืน สร้างสุขภาพดี สร้างรายได้ และอนาคตใหม่
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม นายกองเอกเสนีมโนรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ อยากจะมานำเรียนประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการส่งเสริม ปลูกพืชสมุนไพรนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยนะครับจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับครบรอบ ก่อตั้งเมือง หนึ่งร้อยหกสิบปีในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในปีนี้นะครับ ซึ่งจังหวัดเนี่ยก็มีนโยบายนะครับที่จะขับเคลื่อนให้จังหวัดมหาสารคามเป็นเมืองสมุนไพรนะครับซึ่งถือว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้เกิดความมั่นคงที่ยั่งยืนแก่เกษตรกรของเรานะครับ โดยพืชสมุนไพรในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำไปเป็นวัตถุดิบในการส่งต่อโรงงานผลิตยาจำปาสีนะครับแล้วก็โรงงานยาสมุนไพรเอกชนทั่วประเทศนะครับในส่วนของจังหวัดมหาสารคามปัจจุบันเนี่ยก็มีพื้นที่ปลูกพืชสมุนไพรแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าไร่นะครับซึ่งผ่านมาตรฐาน จี เอ พี นะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เนี่ยนะครับเราก็ตั้งเป้าที่จะขยายพื้นที่เพาะปลูกนะครับอีกหนึ่งร้อยหกสิบไร่นะครับซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามได้วางนโยบายวางแผนเอาไว้นะครับซึ่งสำหรับพืชสมุนไพรส่วนใหญ่นะครับในพื้นที่เนี่ยก็มีหลายประเภทด้วยกันนะครับทั้งไพลนะครับทั้งขมิ้นชันแล้วก็ใบบัวบกซึ่งผมได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมแปลงที่ปลูกสมุนไพรในพื้นที่ของยางศรีสุราษฎร์นะครับได้ไปดูนะครับแล้วก็ในเขตวาปีปทุมก็มีหลายแปลงด้วยกันนะครับก็ตลาดจะมีความต้องการอีกมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อยากจะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหันมาปลูกพืชสมุนไพรกันให้มากขึ้นเพราะว่ายังมีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางดวงเดือนปฏิตังโขค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่สดใสสมุนไพรไทยวาปีค่ะ แต่ก่อนอาชีพเดิมก็ทำนาค่ะ เดี๋ยวนี้มีความคิดริเริ่มพาพี่น้องปลูกพืชสมุนไพรส่งโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็เรามีเครือข่ายทั้งในและต่างจังหวัดค่ะ ยี่สิบ กว่าจังหวัดค่ะ เรามีราคารับประกันและก็มีตลาดที่ชัดเจนให้กับชาวเกษตรกรทั้งในและต่างพื้นที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางนงคานจันโพค่ะ เป็นผู้ปลูกสมุนไพรสามารถสร้างรายได้มากมายค่ะ อยู่ในสวนก็มีใบบัวบก เพชรสังฆาต ไผ่ขมิ้นชัน ว่านชักมดลูก เป็นการสร้างรายได้เลยอยากเชิญชวนทุกคนมาปลูกคือจั่งสวนของเรานี่ค่ะ
ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามนะครับ เราก็ได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนเมืองสมุนไพรอย่างเป็นระบบนะครับ เรามีการส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกพืชสมุนไพรนะครับ ที่ตรงตามความต้องการของโรงงานผลิตยานะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือตรงความต้องการของตลาดนะครับ ในส่วนของการแปรรูปนั้นเราก็สนับสนุนให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ได้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่านะครับ รวมทั้งมีการหาช่องทางการตลาดนะครับ เราพยายามขยายช่องทางการตลาดให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ใช้นะครับ ในสถานบริการของรัฐเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทุกแห่ง หรือหน่วยบริการสาธารณสุขของจังหวัดมหาสารคาม เราก็ส่งเสริมการใช้สมุนไพรแทนยาแผนปัจจุบันนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าสมุนไพรภายในจังหวัด เพราะนั้นในภาพรวมนะครับ เรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของเมืองสมุนไพรของจังหวัดมหาสารคามนั้นนะครับ เราก็ให้ความสำคัญทั้งต้นน้ำอ่าก็คือผู้ปลูกนะครับ แล้วก็กลางน้ำก็คือผู้แปรรูปกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ปลายน้ำก็คือหน่วยบริการที่ได้นำไปใช้นะครับ ครั้งนี้นะครับการขับเคลื่อนของเรานะครับ ก็เพื่อให้สมุนไพรของจังหวัดมหาสารคามเราเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งมิติในด้านสุขภาพ มิติในด้านการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ และก็ความยั่งยืนของชุมชนนะครับ
ค่ะยาสมุนไพรที่เรานำมาใช้นะคะก็ผ่านการตรวจสอบคุณภาพใช้งานได้จริงคนไข้มีความเชื่อมั่นและสามารถใช้แทนยาแผนปัจจุบันได้ค่ะ
มหาสารคามเมืองสมุนไพร ไม่ใช่แค่เรื่องของยา แต่คืออนาคตของเรา สุขภาพที่ดี รายได้ที่มั่นคง และการพัฒนาที่ยั่งยืน มาร่วมกันขับเคลื่อนพลังสมุนไพร จากท้องถิ่นสู่ระดับโลก